สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวันนี้กลุ่มที่หกนะครับ
ครับ
ครับผม
จะมา ทำการบันทึกเสียงในวิชาบันทึกเสียงสองนะครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
รวมทั้ง miking แล้วก็การ
เดี๋ยวรอ ฉากต่อไปเราต้องอัดเลยใช่ไหม
การใส่เอฟเฟกต์ด้วยครับผม
ทุกอย่างเลยครับ
ตั้งแต่ตั้ง
ตั้งแต่การ set up
set up
ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
เอา
ไป
ครับ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในห้อง control room กันครับ มีอะไรบ้างครับบอย
อ๋อมีมอนิเตอร์สองสองคู่ครับผมเป็นเลือกใช้
ครับ
Yamaha เอ็น เอส สิบ กับ เค อาร์ เค ครับผมก็กดที่
ครับ
speaker เอ บี ครับผมเลือกใช้ตามชอบเลยครับผมเป็นสองอย่าง
ก็มีมิกเซอร์
เค อาร์ เค ก็เป็น เป็น monitor active ครับผมแล้วก็ เอ็น เอส สิบ เป็น monitor passive ซึ่งต้องใช้ power ตัว
Alesis
Alesis นี่ควบคุมครับผม
ครับ
แล้วก็มีมอนิเตอร์ตรง audio นี่ก็ควบคุมมอนิเตอร์ของฝั่งฝั่งฝั่งสตูดิโอครับผม
ฝั่งห้องสตูดิโอ ครับผม
แล้วก็ที่เราที่ใช้ก็เป็น Cubase ห้าผมผมก็จะใช้เอฟเฟกในใน plugin ในโปรแกรมของ Cubase ห้าเลยครับผม แค่นี้ ครับผมวันนี้มาดูการ miking กลองโดยใช้คอนเดนเซอร์สองตัวนะครับผมเป็นสองลาย แอล อาร์ แล้วก็ไปเข้าที่ multicon ที่ห้องห้องนี้ครับผมไปไปออกที่
ครับ
control room ครับผมห้อง
control
control room ครับ
การการ miking สองตัวนี้ sound จะออกมายังไงครับ
คือจะรับรวมๆทั้งแฉทั้งทอม
อ๋อ
อะไรด้วยครับผมเพราะเป็นการที่เราไม่มีในกรณีที่เราไม่มีจ่อ
ครับ
ไมค์กลองจ่อทุกตำแหน่งครับผมเราก็จะเก็บ
ใช่
เก็บรวมของของทั้งหมดของกลองครับผม
ความความครบของมันจะครบไหมครับ
ก็ครบแต่มันจะ balance จะทำยากขึ้นครับผมจะทำ
ครับ
balance แต่ละแต่ละชิ้น
แต่ชิ้นยากขึ้น
ยากครับผม
แต่แต่ก็ครบใช่ไหม
ครบครับผม
ครับ ส่วนของกลองก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมตอนนี้มาถึงการวิธีการอัดเบสนะครับผมอันนี้จะใช้เป็น ดี ไอ ของหน้าตู้เลยครับผมสามารถปรับ Pre-post ได้ครับผมแล้วก็แล้วก็ ไปควบคุมที่ที่ตรงนู้นเอานะครับผมในกรณีที่ตู้ตู้ตัวนี้มี ดี ไอ ในตัวนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่แจ็คเข้ากับเบสเลยครับผมตรงๆเลยครับผม
แล้วในในกรณีที่ตู้ไม่มี ดี ไอ ครับ ก็ต้องใช้ ดี ไอแยก
อ่าใช้ใช้ใช้นี่นี่เขามี ดี ไอ ผมก็จะใช้ ดี ไอของของตู้ครับผม
อ๋อใช้วันนี้วันนี้เราจะใช้ ดี ไอ ของตู้ครับ
ใช่ครับผมก็เขามี
ครับ
line line out ให้เป็นเป็น เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้เลยครับผมก็คือเป็น
ครับ
Canon ให้เลย
ก็ต่อไปเหมือนเดิม
ใช่ลายตรงเข้าไปที่ multicon เหมือนเดิมครับผม
เข้าไปห้อง control
ใช่ครับผม
ครับผม เบสผมเบสมีประมาณนี้ครับ ครับผม ส่วนของกีตาร์เนี่ย เราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ครับ
คอนเดนเซอร์ครับผมเป็นการจ่อที่เก็บ room ภายในห้องด้วยครับผมพอดีในในกรณีที่เราไม่มี
ครับ
ห้าเจ็ด จ่อที่หน้าตู้ครับผมเราก็จะใช้คอนเดนเซอร์วางตำแหน่งประมาณ
ครับ
center ของห้องครับผมแล้วก็ เก็บเก็บบรรยากาศเก็บ reverb ในห้องภายในห้องด้วยครับผม
ครับ มันก็จะได้อีก feel หนึ่ง
ใช่ครับผมมันก็จะมี
เพราะว่า
reverb มีความอิ่มของห้องแล้วแต่
ครับ
แล้วแต่การบุของห้องครับผม
เพราะว่าตอนอัดเราก็อัดแยกกันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ครับ นี่คือส่วนของกีตาร์ครับ ลอง sound check กลองดูครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ทำโทนเสร็จแล้วครับผมเหลือเหลือการอัดครับผม
บอกว่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้ เราได้อัดกลอง อัดกีตาร์อัดเบส ครบแล้ว ครับผม ขั้นตอนต่อไป เราจะทำการ mix ครับ โดยการเอฟเฟกต์ที่เราใส่เนี่ย เราจะใส่ไปในกีตาร์เราจะใส่เสียงอะไรครับ
Reverb ครับผม
เสียง reverb เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับ นี่ครับผม
นี่ Room Verb
เราเข้ามาที่ อ่าโปรแกรมอะไรครับคุณบอย
หน้า
หน้าของเนี่ยครับ
Audio Channel Setup ครับผม
Audio Channel Setup ครับ
แล้วก็
เราก็เลือก Channel
Insert Effect
Insert Effect เข้าไปครับ
เราก็จะใช้ตัว Reverb ครับผม Reverb
ครับ
Room Verb
ตอนนี้เราเปิดกีตาร์วนอยู่นะครับ อย่างเดียวเลย เพื่อเราจะใส่เอฟเฟกต์กีตาร์เข้าไป
แล้วก็เซต
เดี๋ยวเราลองลองมาเซตกันดูครับ ครับผม ได้ครับเราแต่แต่รู้สึกว่า sound มัน ดูอิ่มขึ้น ดูมี room ขึ้นครับ เป็นไงบ้างครับเสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับตอนนี้เรา
อ่าแล้วเรามา play ทั้งทั้งทั้งเพลง
เอาใหม่เลย เดี๋ยวเราลองมา play ดูทั้งหมดนะครับ เราจะฟังดูว่ามันอิ่มขึ้น
อ่าเราลองเปลี่ยนลำโพง เอส เอส เท็น ใช้บ้างครับผม
ครับ เป็น เค เอส เอส เท็น นะครับ ใช้ลำโพงตัวนี้ ครับผมก็สำหรับงานวันนี้ก็ได้เสร็จลงแล้วครับ เราก็ทำเพลงออกมาได้เพลงหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้หมดก็ที่กล่าวมาก็ วันนี้ก็คงเสร็จแล้วครับทำการใส่เอฟเฟกต์เรียบร้อย ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนง่ายๆของการบันทึกเสียงครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ